ยื้อยู่บ่เอไนเอามะนาวชนย่งตำลังแม่ได้เดี๋ยวนี้พี่น้องเว้ยผู้ตะเก้าเลยตะเก้าัดมีต่แม่เนาะตำลังเพิ่นวันนี้เพิ่นตำลังเม่วันนี้ถือว่าการเพิ่นดีกันเองเนาะ กินหลายนั่ชาเครื่องพี่น้องเลยนี่บนี้คุณพี่น้องเลยคุณ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัสดุสุกุลเนาะว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรักของสุสางสติตสดีสาราอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับพ่อสติตในวันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเ้ยอ่าก็มาขายเครื่องที่ตลาดนัดขึ้นเก้าพ่อแม่พี่น้องเ้ยอ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเป็นตอนเช้าวันพระหัสพ่อแม่พี่น้องเ้ยนี่นี่มาเบิ่งบรรยากาศเนาะตลาดนัดวันสติตสดีเนาะว่าเป็นจังไงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดยถ้าสติว huh. ่าผิดพลาดประการใดก็ต้องโอตรโร่ายลายด้วยพ่อแม่พีน่องเลยดย่าเาก็จะไปบึ้งละบึงเลยเนาะพ่อแม่พีน้องเนาะดยลุกมาลงมาอยู่แล้วนี่นคอันนี้แดสรองเลยอันนี้เน่ยอมนั่นแหละอกมาลอกินลาย่งา เราเมื่อเชื่อมต่ออีกตอนนี้เขาเดินบบเฉียบสุดละ เขียดเขียดพี่น้องเลยคลายขนาดเลยโหไม่ค่ากัานที่นี่เราคนลายเนาะนี่ัน,นของสติพี่น้องเลยนี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าเนะ บรรยากาศดีแห้งเนาะมึอเลยเสียงกระอ傲สีดังเช้าเซลเนาะต้องขอโทษขอภัยด้วยคุณพี่น้องเลยคนทำงานเนาะเพราะว่ายังเศร้าอยู่คุณพี่น้องเลยผ้ากันมาก็แต่ห้าโมงคนเลยเนาะตอนนี้กัเป็นเวลาประมาณหกโมงอยางเนี่ยว่าเนี่ยของกินลายพี่น้องเลยของกินธรรมชาติเนาะอาหารบ้านหน้าเฮา เมืองใหม่มากระมีพี่น้องเลยคนกำลังไลายเนาะกำลังลงมาแล้ววะเนี่คนัลายใช่กำลังลงมาเนาะเจ้ากำลังลงมาหาซื้อคนซื้อของเนาะตลาดนัดบ้านสันติชฎีกภาษีะมาณนี้แหละพ่อใหญ่พี่น้องเลย ม้วนได้พี่น้องเลยคุหลายจ้าให้ผ้ากันลายเนาะคนขายกันลายพี่น้องเลยสถิตอาจจะว่าคอยเนาะเพาะต้องขอโทษขอให้ละลายเพี่น้องเลยเพราะว่าเสียงอ่าบรรยากาศแบบคนหลายเนี่ยพี่น้องเลยหลายแห้งผมกำลังหลังลงมาเนาะ พ <sm> ี <mas ino Wireless Atlantic> <asan mas ino shocked> <tim> ่น้องเอ้ยตามทางงาะนตามเป็นตลาดมาเป็นตลาดมาเปนาดมาเป็นตลาดมาเป็าดมาเปดมานดมาเลาดเป็นามาเป็่าเนาดมาเลามมตเนามานาาาาดนนเเป็นมเนาานน็ดนเดลา อีกจักหน่อยนี่แห้งลายได้พ่อแม่พี่น้องเล้ยอันนี้คนกำลังเริ่มลงมาด้วยอีกจักพักนึงนี่กับ่างไปจนม่ได้อีกคนละห,ห,หลายแห้งเนาะป้าพี่น้องเล้ยกำลังลายเนาะคนล่างลงมาบรรยาก,กาศเนาะตอนเช้าเศร หลายแห้งพี่น้องเยโฟสติกไปซื้อเนาะซื้อไข่มดแดงเนาะนี่ไข่มดแดงแล้วก็นเขียดเนาะนี่เขียดน้อยกะน้ำไม้เนาะก็จะกินเกี๊ยงน้ำไม้เนาะนี่ถ้าไ,ได้ขายเครื่องพี่น้องไม่ซื้อเลย Gracias. อเนาะ น้ำมันไข่เค็มไข่เค็มต้นเทียนนู่นี่นนไขแดงมข่แดง แดงจกระชมุกเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องมนเซฟสไคเฮเบิรกนี่หนุ่ยสาน้คเดลอพี่าใครย้มยเลยไงมุกสะเคียดเนาะ สู้เว้มุกสเียพี่น้องอสิอเป็นอยู่ที่ขาเจ้าโอ๋ฮาเป็นอยู่พี่น้องพอตามห้อยเก่าเพิ่นฮอเด้นะเน4 0 0 0

chưa nhưng chưa vô à này không bỏ lỡ những video hấp dẫn คนมาตลาดเลยพี่น้องเลยผุบมาจิ้วสติพี่มเขามาหาสติเลยนี่ย้อาบ้านด้วยนะผมคนกาลังซื้อเครื่องซื้อของพี่น้องเลยลุงตุงตุ้ยโอ้มเขามาทักสติไว้เลยไปเลยผุบไปจ่อยห้องกับโบห้องกับโบได้ยินพี่น้องเลยมันเลือกเกินอยู่ดิมันก็ได้โบได้ยินเสียงสติห้องเนาะคนก็ลงมาตลาดอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยสามนา คือว่าการเพิ่นกดีขึ้นลายพ่อสมทุน้องเวฆพี่น้องเพราะว่าพนกล็ลงมาตลาดก็แม่ปกติเลือกเครื่องเลือกของใช้เครื่องใคช้พิ่นลงมาสวยเนาะสาวมะนาวมากินเนาะคนจะซื้อกระปุ้นแล้วพี่น้องเลยซื้อกระปุ่นมา,าแล้ว,ลวเวคืเอสตรีทส่วนในวงเนาะบ้านแหลมทำลายแล้วกว็แม่เพิ่นย่างกำลังแม่ได้เดี๋ยวนี้พี่น้องเย้ยพูดตะเก้าเลยตะเก้าผัด มิเตแม่เนาะตามรังเพิ่นวันนี้เพิ่นตามรังแม่วันนี้ถือว่าการเพิ่นดีขึ้นแหงเนาะไปแล้วเมื่อไรพี่น้องเว้โอ้ใจน้ำนองเพิ่นเนาะมีอาการน้องเพิ่นดีขึ้นแหงเนาะพี่น้องเพิ่นกระย่างตามรังแม่ก็ถือว่าอาการเพิ่นดีเนาะมิเตโกนแต่มีแต่แม่เพิ่นเนาะย่างตามรังเพิ่นพี่น้องเว้แต่เดี๋ยวนี้ก็คือว่าเพิ่นเนาะเพิ่นย่างตามรังแม่พี่น้องเว้ คือคนอาการดีขึ้นไล่พวกพวกเก้าอยู่พี่นอ้องเว้ยทำเมื่อกี้นี่สตีมห้องอเพิ่มเพิ่งกะว่าได้ยินเสียงสตีมเนาะเพราะว่าในตลาดนี่กะคนหลายนะพี่น้องคนหล,ล่นะกันแบบเสียงก็อาจจะลังนิดน,น,น,นึงเนาะเพิ่นก็ได้มาเห็นสตีมเนะมออาะแล้วโ่งพงสมพักพี่น้องเว้ย thông thắc nó thăng thạc à, thăng thạc lái nào nhung mồm mất này nhân dù, nhân dù. คนก็นเริ่มบางแล้วบานประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เริ่มเบิ้ลเลยพี่น้องไอ้คอนก็นไรละลายเนาะสะติมันั่งขายเครื่องเนาะพี่น้องเนาะคุสตินั่งแล้วบานอากากัแดดออกแล้วให้เลนกันให้เริ่มขึ้น เริ่มออกแล้วเนาะะถือว่าคนก็เริ่มทุกเบิดแล้วเนาะตีบก็ได้อาขึ้นมาแต่ตลาดนัดเนาะทีมหอยแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย การคขายเครื่องคลายครงก็ขึ้นมาเป็นทีมหอยเราเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขวมีก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะพันกันลายพ่อสมควรอยู่เนาะการคือสติไทยเบิ่งอะไรบรรยากาศก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าอ่าพ่นกันลายอยู่แต่ว่าข้าวเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบวรประมาณสามโมงหนึ่งหรือว่าสามโมงายก็คือว่าถือว่าเบิดเนาะอ่าตลาดนัดนี่ก็ประมาณห้าโมงเนาะสติไปเนาะตื่นก็ตั้งแต่สี่โมงหรือว่าสามโมงเช้าคนละตีสามตีสี่สติตื่นเนาะ ราคาเพื่อไปหอดกะราคาไกลบันไดเนาะจากเพื่อนของสติก่ยกะเย่่งไปกะราบ่ไกลเนาะอามาหอดมาหอดโล่ซะเมยพี่น้องเลยใกล้ๆนึงกะจากตลาดนัดมหาเพื่อนของสติกะไดอ่าแต่ว่ากะเลิกไว้มยพี่น้องเลยอ่าสมมติว่าหกโมงหรือว่าเจ็ดโมงนี่คนกำลังมาพอดีลายเนาะแปดโมงก็ถือว่าเลิกเมื่อเัยพี่น้องเลยก็ถือว่าเอาไปตลาดเศร้าที่ว่าไววขนาดเยพี่น้องเลยอ่าเข้าซื้อข้าวไป เฮ็ดเบี้ไขมันน่ะขกระไดพูดพี่น้องเลยโดยด็กกะสตีฟก็ได้มีโอกาสได้เจอน้องมะนาวเนาะหรือว่าสาวมะนาวอีกแล้วพพี่น้องเลยอก็คือว่าเพื่อนกะยิ่มมแจ่มใสเนาะยิ่มมแจ่มใสแต่ว่าเพิ่นกะหาล้อซื้อเครื่องอะแหละแต่เพื่อนกะอ่าไ่ได้เจอบ่ได้เห็นสตีฟดอกนี่จะสตีฟเนาะเห็นเพื่อนเนาะเพื่อนกะย่างมัวแต่แบบบุ่ไวว้กับการซื้อเครื่องอยู่เพิ่นกระไนก็เลยไ่ได้เห็นสตีฟเนาะก็ถือว่าอาการเพื่อนกะดีขึ้นแห้งพูดพี่น้องเลย ดีขึ้นหลายเนาะเพราะว่าหลังจากที่ว่าแต่ก้อนเนาะเพิ่นสีเป็นค้นแบบว่าย่างย่างก้อนเนาะและแม่เพิ่นสนย่างกำลังเนาะแต่วันนี้แม่เพื่อนในย่างไปก้อนเนาะแล้วก็เพื่อนในย่างกำลังแม่เ่อนพี่นอ้องเลยก็คือถือว่าเพื่อนอาการดีขึ้นหลายแล้วก็อาการดีขึ้นแห้งอ่าสติก็ดีใจน้ำนองมะนาวเนาะดีใจน้ำเพื่อนแห้งอรีเนาะเดี๋ยว อ่าสาติีกะจะได้จบคลิปเพียงเท่า,ทานี้เนาะก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเนาะอ่าเป็นกำลังใจให้สติกเนาะเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะถ้าสาติีว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อเพื่อนพี่น้องเลยด้วยอาสาติกสตีก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดี